ได้ทราบรายละเอียดของลุมพินีวันสถานที่ประสูติของมหาศาสดาโลกแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้ตอนที่ 2 ค่ะ เราจะมีการนำเสนอสถานที่ตรัสรู้ของมหาศาสดาโลก เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้า จะพาคุณผู้ชมไปติดตามมุมมองความคิดเห็นในการทำธุรกิจของนักธุรกิจรุ่นใหม่สตาร์ทอัพค่ะ เขาไม่กลัวโควิด -19 เลย แต่ว่าเขามีอะไรดี มีการปรับแผนในการทำธุรกิจอย่างไรบ้าง ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
เรื่องราวแห่งการแบ่งปันจากหนึ่งผู้ให้สู่การสร้างแรงบันดาลใจไม่สิ้นสุด จากพลังเล็กๆ ถูกเชื่อมร้อยสานต่อสู่ล้านพลังที่ยิ่งใหญ่
เราไม่ใช่เพียงหน้าที่ เราไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่เรามีความรักความห่วงใยในบทบาทของคนทสที่เป็นคนไทยทสก็เป็นหนึ่งในจุดเล็กๆ มาทำเป็นล้านพลังยิ่งใหญ่
ธอส.ธนาคารบ้านของคนไทย
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะที่ฉันมานั่งอยู่ที่ตลาดหัวมุมค่ะร้านที่นั่งอยู่มีชื่อว่าร้านสดซิงซิงร้านนี้เนี่ยเขาขายอาหารทะเลสดสดเป็นๆคือบอกว่าถ้าเกิดทานที่นี่เรายังรู้สึกไม่ถูกใจคุณก็ต้องลงทะเลไปหาอาหารทะเลทานเองแล้วล่ะค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับเจ้าของร้านสดซิงซิงว่าเขามีมุมมองเขามีแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างไรบ้างอะไรทำให้เขายืนอยู่ได้ขนาดนี้ช่วงนี้เรามาคุยกันกับคุณตูนปรัชญาลีนะเปสนันเจ้าของร้านสดซิงซิงค่ะสวัสดีค่ะคุณตูนคะ
สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้บอกคุณผู้ชมไปว่าร้านนี้ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เลย
ในกรุงเทพเนี่ย
แทบเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับคือถ้าจะไปทานอาหารสดๆเป็นๆอย่างเงี้ยครับถ้าจะเอาสดขนาดเนี้ยก็อาจจะต้องไปทานที่พัทยาแสมสารอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 จากที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ครับผม
คนจะไม่กล้าบริโภคอาหารทะเลโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารทะเลเป็นๆแบบนี้
ร้านเราเนี่ยก็คือว่าเรารับจากชาวประมงโดยตรง
ค่ะ
ชาวประมงเอาขึ้นมา ปุ๊บเราไปรับที่ท่าเรือเลยนะครับเอาขึ้นรถมาพร้อมกับน้ำทะเลนะครับแล้วก็ใส่ปลาหมึกใส่ของเป็นมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเนี่ยของทะเลที่ลูกค้าทานเนี่ยจะไม่ได้สัมผัสอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าไม่มีโควิดแน่นอน
ค่ะ อาหารที่เราสามารถสั่งได้จากร้านสดซิงซิง มีอะไรบ้างมีกี่เมนู
คือเมนูของร้านเนี่ยจริงๆมีหลายอย่างครับแต่ว่าจะเข้ามาไม่เหมือนกันในแต่ละวันเพราะว่าแล้วแต่ว่าชาวประมงเนี่ยจับอะไรได้
ค่ะ
นะครับเพราะของเราเนี่ยเป็นชาวประมงพื้นบ้านก็เหมือนเป็นการสนับสนุนชาวประมงพื้นบ้านด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยเมนูเด็ดๆเลยนะครับที่ทุกวันจะมีเนี่ยก็คือปลาหมึกเป็นปลาหมึกกำลังว่ายน้ำอยู่เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อูนิเป็นๆอูนิก็คือไข่หอยเม่นเป็นๆนะครับ
ค่ะ อา
แล้วก็กุ้งลายเสือ
ค่ะ
หอยสังครับผมอันนี้เป็นเมนูหลักๆที่ส่วนใหญ่จะมีเกือบทุกวัน
อืม ความเด็ด ของวาซาบิและความเด็ดของน้ำจิ้มซีฟูดของเราอะต่างจากร้านอื่นบ้างไหมอะหรือว่าเรามีจุดเด่นอะไร
ต่างแน่นอนครับเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟูดเนี่ยคือ อันนี้ขอเล่าย้อนไปนะครับคือเพื่อนผมเนี่ย
อา ค่ะ
ตอนจะเปิดร้านเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยทำตอนแรกเนี่ยเขาทำงานอยู่ร้าน Michelin Star ที่เปิด Chef's Table อยู่อะครับ ชื่อร้าน Chef Next Door BKK อะครับผมก็ให้เขาช่วย มาปรุง น้ำจิ้มซีฟูดให้ก็เลยได้น้ำจิ้มซีฟูดที่รสชาติไม่เหมือนใครแล้วก็รับประกันเลยครับว่าเด็ดจริงครับ
อืม อืม อร่อย คือจะบอกว่า มันเผ็ดร้อนนะแต่มันไม่ได้เผ็ดแบบ ไม่ได้เผ็ดเวอร์วังอลังการเผ็ดแบบ
ครับ
ไม่เผ็ดถึงขั้นว่า น้ำลายเหนียวในคออะจะอธิบายยังไงดีอะ
มันจะร้อนนิดหนึ่งครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมที่ไม่ได้ใส่ในน้ำจิ้มซีฟูดทั่วไปก็คือพริกไทย
อืม ค่ะ อืมทุกเมนูเนี่ย เอาเข้ามานี่หมดทุกวันไหม
หมดทุกวันครับหมดทุกวันครับผม
ทำไมขายดีขนาดนี้อะขายยังไงอะกลยุทธ์ในการจำหน่าย
ของผมเนี่ยยอดออนไลน์กับออฟไลน์อะเท่าๆกัน ครับก็
ออนไลน์ออฟไลน์
ใช่ครับก็คือ 1เลยเนี่ยเราได้ลูกค้า
อา ออฟไลน์นี่คือที่หน้าร้านนี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับก็คือ 1เลยเนี่ยเราจะได้ลูกค้าที่
อืม ค่ะ
เห็นในเพจเราหรือว่าบางคนเนี่ยเห็น อยากเห็นในที่ว่าอยากไปกินที่พัทยาอยากกินอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่อยากขับรถไปไม่อยากต้องรอคิว4-5ชั่วโมงก็มาทานที่ร้านเราได้เพราะว่า
อืม
อันเนี้ยเหมือนกับที่ไปทานที่พัทยาเด๊ยะของเขามีอะไรผมมีทุกอย่าง
อืม
ครับผม
ค่ะ แล้วช่องทางในการสั่งอย่างออนไลน์นี่ ลูกค้าเขารู้จักเราจากที่ไหนบ้างเหรอคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเพจเฟซบุ๊กอะครับสดซิงซิง search ว่าสดซิงซิงจะขึ้นเลยนะครับผม
อืม
แล้วก็ IG ก็สดสดซิงซิงเหมือนกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ได้จากลูกค้าที่การโปรโมตเฟซบุ๊กอะครับลูกค้าเห็น ก็ อยากจะมานั่งทานเงี้ยครับส่วนใหญ่ของเราเนี่ย ด้วยความที่ว่าของเรามีจำกัดนะครับลูกค้าก็จะจองเข้ามา
อา
จองเข้า
นั่นหมายถึงว่าเดี๋ยวก่อนนะถึงแม้ว่าคุณจะมาที่ร้านถ้าเกิดว่าคุณ walk in เข้ามา
ครับ
โอกาสที่จะได้ทาน
ก็ไม่100%ครับเพราะว่าบางอย่างอะครับผมบางอย่างเนี่ยอย่าง
ค่ะ
ร้านเปิด6โมงก็จริงเนี่ยแต่ว่าตั้งแต่3โมงผมเริ่มดิลิเวอรีแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่3โมงขึ้นไปอะครับบางที6โมงเนี่ยของอาจจะหมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ครับผมก็มีลูกค้าที่จองเข้ามา ก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกค้าบางทีถ้า walk in มาเร็วๆเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้า walk in มาสักทุ่ม2ทุ่มเนี่ยบางทีของบางอย่างอาจจะหมด
ถ้าเกิดว่าพูดถึงทางโต๊ะเนี้ย มื้อเนี้ยราคาเท่าไรเหรอคะ
มื้อนี้ตกอยู่ประมาณ1,200ครับผม
ถ้าเราไป นู่นน่ะ พัทยา
ก็อาจจะราคาต่ำกว่านี้นิดหนึ่งครับแต่ว่าของเราเนี่ยก็คือไม่ต้องรอคิวอย่างคือของผมเนี่ยต้นทุนจะสูงกว่าเขาในการขนส่งเพราะว่าผมต้องเอารถเนี่ยไปรับมาพร้อมกับถังออกซิเจนที่ใส่น้ำทะเลมาครับ
อืม อืม ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำธุรกิจร้านอาหารอย่างเดียวยังมีธุรกิจอย่างอื่นด้วย
อ๋อผมหลักๆผมทำรับเหมาก่อสร้างครับผม
มันคนละทางกันเลยอะ
ครับ
ค่ะ แยกร่างแยกสมองยังไง
ก็ ก็ ผมเลือกมาเปิดตรงนี้เพราะเป็นตลาดกลางคืน
ค่ะ
กลางวันผมก็ทำงาน ของผม แล้วก็ตอนเย็นผมก็มาดูร้าน
ค่ะ
ครับผม
แล้วงานกลางวันที่ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ไหมคะ
ก็ของผมไม่ค่อยโดนผลกระทบเท่าไรครับ
คืออีกอย่างหนึ่งคุยกันนอกรอบกับคุณตูนคุณตูนบอกว่าของคุณตูนอะ pain point มันทำให้ธุรกิจโตได้แล้วพี่คุยกับหลายคนเขาก็แบบจับจุดนี้เลยเฮ้ยเอา pain point มาเป็นหลักแก้ไขปัญหา pain point ได้ชูจุดเด่นขึ้นมาเราเกิด
ใช่ครับ
ช่วยคิดหน่อยดิยังมีอะไรอีกได้บ้างไหมอะ
ผมว่าธุรกิจอะไรก็ได้อะครับในแบบไหนก็ได้นะครับคืออย่างเวลาเราถ้าเราไปเรียนคอร์สการตลาดเนี่ยอาจารย์จะพูดอยู่อย่างเดียวเลยว่ามันแก้ pain point ได้หรือเปล่า
อืม
ถูกไหมครับผมว่าธุรกิจอะไรก็ได้ที่อย่างของผมเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ว่าอะ ลูกค้าไม่ต้องขับรถเดินทางไปไกล
อืม
มีให้กินที่นี่เลยสดเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันมันแก้ pain point เรื่องนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอะไรธุรกิจอะไรก็ตามที่มันแก้ pain point ได้เนี่ย ผมว่ามันก็ไปได้ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ที่ ให้โอกาสมาพูดคุยกันแล้วก็ได้มาชิมอาหารอร่อยๆที่ร้านสดซิงซิงตลาดหัวมุมประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดอยากจะมาชิมจะติดต่อและสั่งสินค้าได้ที่ไหนอย่างไรบ้าง
ครับก็ Search เฟซบุ๊กได้เลยครับว่าสดซิงซิงนะครับหรือว่า IG เป็นภาษาอังกฤษนะครับ SODSINGSING ครับผม
ค่ะ ร้านให้บริการถ้าเกิดมานั่งที่ร้านมาได้วันไหนกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเปิดทุกวันครับตั้งแต่ จริงๆร้านเปิด6โมงแต่ลูกค้าเข้า5โมงครึ่งก็เปิดแล้วครับ5โมงครึ่งถึง3ทุ่มครับผม
ค่ะแต่อย่าลืมนะคะก่อนที่จะมาทานให้ จองสินค้าจากหน้าเพจก่อนคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนานแล้วก็ ไม่ต้องผิดหวังหรือว่าอกหักจากการเดินทางมาชิมอาหารที่นี่ด้วยเนาะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยอย่าลืมนะคะถ้าเกิดทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณตูนบอกไว้เมื่อสักครู่นี้หา pain point ให้เจอแล้วแก้จุดนั้นให้ได้ธุรกิจของคุณไปได้รุ่งอย่างแน่นอนจะไม่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 หรือถ้าเกิดจะได้รับผลกระทบก็จะน้อยนิดมากๆเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ